สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง FC พี่ป้าน้าอาทุกผู้ทุกคน คุณแม่ลูกสี่กะได้พามาเบิ่งอีกพันธุ์พริกที่คุณแม่ลูกสี่เพาะเมล็ดไว้เนาะพี่น้องเนาะ ต้นมันกำลังงามพี่น้อง แต่เราต้องเอามาตากแดด เหตุผลที่เราเอามาตากแดด เพราะว่าสิให้ต้นมันแข็งแรง ให้มันปรับสภาพ ทนสภาพกับแดดกับฝนกับลมได้พี่น้อง เราก็ต้องเอามาตากแดด หลังจากที่ว่าบ่เคยเอามาตากแดดเนาะ อันถาดนี่เนาะพี่น้องเนาะ เอามาตากแดดแล้วมันตื่นแดดพี่น้อง มันตื่นแดด มันทำท่าจะเหี่ยวๆ เฉาๆ พี่น้อง แต่ก็ปล่อยมันไว้เนาะพี่น้องเนาะ บ่ต้องไปอันนั้นมันหลายพี่น้อง โอ้ มันหลายสิตายซ้ำเด้พี่น้อง ต้นพริก ต้นมันนี่ เวลาเราบ่ตากแดดเนาะ ต้นมันสิออกใบหลายๆ ออกใบหลายๆ หลายไปหลายมาหลายไป จนกระทั่งพู้นล่ะพี่น้อง จนกระทั่งที่ว่าสักมื้อหนึ่งมันสิมีแต่ใบ มันสิบ่มีหน่วยให้เราเก็บนะพี่น้อง นี่ก็คือพันธุ์พริกเนาะพี่น้อง พันธุ์พริก พันธุ์พริกพี่น้อง พันธุ์พริก อันพอดียายมาเนาะ ยายมาแต่อุบลสิมาปลูกพริก